สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องการสะท้อนในระบบพิกัดฉากนะคะ สรุปสาระสำคัญเรื่องการสะท้อนในระบบพิกัดฉากนะคะ หนึ่ง เราจะต้องรู้รูปต้นแบบก่อนนะคะ ว่าเราจะสะท้อนอะไร โจทย์อาจจะกำหนดให้เราเป็นจุด หรืออาจจะเป็นเส้น ส่วนของเส้นตรงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม หรือรูปหลายๆเหลี่ยมนะคะ สอง สิ่งที่โจทย์ต้องกำหนดให้เราก็คือแกนสะท้อน แกนสะท้อนทำหน้าที่เป็นกระจกนะคะ สะท้อน ถ้าเราส่องกระจกแล้วมันกลับด้านซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแกนสะท้อนในระบบพิกัดฉาก ทีนี้แกน x ก็คือแกนนอน แกน y ก็คือแกนตั้งใช่ไหมคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นสมการเส้นตรงอื่นๆ ซึ่งอันนี้ก็คือไม่ใช่แกนนอนกับแกนตั้ง ก็อาจจะเป็น เอียงซ้ายเอียงขวา อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคไหมครูจะเน้นเฉพาะแกน x กับแกน y อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างในการสะท้อนนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือเราจะสะท้อนจุดกันนะคะ ซึ่งเราให้สะท้อนจุด A B C D และ E โดยที่มีแกน y เป็นแกนสะท้อน ก็คือต้องสะท้อน เวลาสะท้อนให้จำไว้ว่ามันจะต้องตรงข้าม จะต้องตรงข้ามแบบระยะเท่าเดิม ต้องสะท้อนระยะเท่าเดิมหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าสมมุติเราจะสะท้อนจุด A ก่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้จุด A อยู่ฝั่งขวา ตอนนี้จุด A อยู่ฝั่งขวา ถ้างั้นเวลามันสะท้อนมันก็ต้องไปอยู่ฝั่งซ้ายถูกไหม เวลามันสะท้อนจากฝั่งขวามันก็ต้องไปอยู่ฝั่งซ้าย แต่ทีนี้พอมันไปอยู่ฝั่งซ้ายมันก็ต้องอยู่ในระยะทางที่เท่ากัน อยู่ในเส้นตรง เส้นเดิม เส้นเดียว เท่านั้น ห้ามกระโดดไปเส้นอื่น หมายความว่าอะไร ตอนนี้ A อยู่ในเส้นนี้ A อยู่ในเส้นนี้ A อยู่ในเส้น Y เป็นสองถูกไหม ทีนี้ถ้าสะท้อนข้ามแกน y ก็ยังต้องสะท้อนไปทางนี้นะ สะท้อนข้ามแกน y แสดงว่าต้องกระโดดจากฝั่งขวาต้องไปอยู่ฝั่งซ้าย แต่ฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นฝั่งซ้ายที่ระยะทางเท่ากัน ก็คือไอ้เจ้าเส้นสะท้อนเนี่ย มันจะต้อง ไอ้เจ้าเส้นสะท้อนเนี่ย มันจะต้องแบ่งครึ่งระหว่างจุด A กับจุดที่สะท้อนไปนะคะ ดังนั้น ถ้าเราเขียนตรงนี้ เราจะสะท้อนได้ A ได้ A พามนะคะ เราจะสะท้อนได้เป็นจุด A พามนะคะ จากจุด A อยู่ฝั่งขวา มันสะท้อนไปมันจะไปอยู่ฝั่งซ้าย แล้วจากชื่อจุด A มันก็จะกลายเป็น A พามถูกไหม จากที่เราเคยเรียนไปในคาบก่อนๆเนาะ แล้วก็ เราจะลองไหมแบบยังไม่ต้องพูดถึงพิกัด ยังไม่ต้องพูดถึงคู่อันดับนะ ตอนนี้เอาสเต็ปสะท้อนให้ได้ก่อน เอาสเต็ปสะท้อนแบบให้ถูกก่อนนะ ต่อมา B B อยู่ฝั่งขวา B ก็ต้องกระโดดไปฝั่งซ้าย ซึ่งกระโดดไปกี่ก้าว ให้เรานับจากช่องนะคะ อันนี้กระโดดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กระโดดมาหกหน่วย งั้นเราก็ต้อง มันเดินมาทางนี้หกหน่วยใช่ไหมก็ต้องเดินต่อไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็จะมาจบที่ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวครูจะค้างไว้ให้ดูนะ นักเรียนดูนะว่าจุด D เดินมาหกหน่วย ถ้ามันสะท้อนเนี่ย มันก็ต้องสะท้อนไปฝั่งตรงข้ามหกหน่วยเหมือนกัน เวลานับให้เรานับจากจุดนะ ตรงนี้นะ ได้เป็นจุด D ผ่าน C อยู่ฝั่งซ้าย C อยู่ฝั่งซ้ายของ Y เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ งั้นมันก็ต้องสะท้อนไปฝั่งขวาของ Y เป็นหนึ่ง ยังไงก็ต้องอยู่ที่ Y เป็นหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม ทีนี้เราก็ใช้สเต็ปนับแบบนับแบบเดินไปกี่ก้าวอะไรอย่างนี้ก็ง่าย ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เดินไปสี่ใช่ไหม แสดงว่าฝั่งนี้ก็ต้องเดินต่อไปอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุดอยู่ที่ x เป็นสี่ แสดงว่ามันก็จะเป็นจุดนี้ สี่
ผ่านนะคะ ต่อมา ต่อมาจุด B จุด B อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็ต้องสะท้อนไปฝั่งขวา สะท้อนไปฝั่งขวากี่หน่วยก็มานับดูหนึ่งสองสามสะท้อนไปสามหน่วยก็หนึ่งสองสามอยู่ตรงที่ x เป็นสามอันนี้ก็จะเป็น D prime ต่อมาก็จะเป็นจุด E จุดสุดท้ายของฝั่งนี้นะคะ E อยู่ฝั่งซ้ายก็ต้องสะท้อนไปฝั่งเฮ้ยไม่ใช่ E ฝั่งขวาก็ต้องสะท้อน E prime ไปฝั่งซ้ายใช่ไหมก็หนึ่งสองสามสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ไปหยุดอยู่ที่ลบสี่นะคะ ก็จะเป็น E prime โอเค อันนี้จะเป็นสเต็ปแบบยังไม่ต้องบอกระบบพิกัด
ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ สะท้อนจุด A B C D และ E โดยที่มีแกน x เป็นแกนสะท้อน ตอนนี้แกนสะท้อนเราเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้สะท้อน สะท้อนบนล่าง สะท้อนบนล่าง ระยะเท่ากัน อ่ะ ด้วยความที่แกนสะท้อนเราอยู่แนวนอนใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องแบ่งเป็นส่วนบนกับส่วนล่าง ดังนั้นมันก็จะสะท้อนแบบขึ้นบนลงล่างนั่นแหละ A อยู่บน เนี่ย A อยู่บน ยังไงอีกอันนึงก็ต้องลง ล่าง ถูกไหม งั้นเราก็ไปแบบไวเลยนะ A ลงล่างมาสอง เราก็ต้องนับต่อไปหนึ่ง สอง นี่อยู่จุดนี้ ก็จะเป็นอยู่จุดนี้ A prime จุด E ละกันอยู่ใกล้ๆเนาะ E ก็ต้องสะท้อน ลองลากเบาๆ E ก็ต้องสะท้อนหนึ่ง สอง ก็หนึ่ง สอง ก็จะกลายเป็น E prime B ลงล่างมา B ลงล่างมา
ก็จะเป็น B prime C ลงมาหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสาม ก็จะเป็น C prime แล้วก็ D D อยู่ข้างล่าง D ต้องขึ้นข้างบนหนึ่งสองสามก็หนึ่งสองสาม โอเคก็เป็น B prime ใช่ไหมคะ
ที่สามเราก็จะสะท้อนส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะ อันแรกก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง เอ บี ส่วนของเส้นตรง เอ บี อ๋ออย่าลืมอ่านด้วยนะว่าโจทย์ให้มีแกนอะไรเป็นแกนสะท้อน ถ้ามีแกน x เป็นแกนสะท้อนก็จะแบ่งเป็นบนกับ ล่างนะคะ ดังนั้น A อยู่ข้างบน A ก็ต้องลงล่างนะ เวลาทำแบบนี้ก็คือทำมาหาเส้นสะท้อนนั่นแหละ พอถึงเส้นสะท้อนแล้วก็หยุด แล้วก็มันมีข้างบนสองมันก็ต้องลงมาข้างล่างสอง ก็จะกลายเป็นจุด A prime แล้วก็ทำเดียวกันกับ B เหมือนกัน B หนึ่ง สอง สาม สี่ B มาถึงเส้นสะท้อนคือสี่ ดังนั้นเราก็ต้องลากลงไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะกลายเป็น B prime เราไม่ได้เลื่อนแค่จุดใช่ไหมคะ เราเลื่อนส่วนของเส้นตรง ดังนั้นก็ต้องลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมแบบนี้ด้วย ต่อมานะคะ ก็จะเป็น C กับ D ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็คือลากขึ้นไป
แล้วก็หนึ่งสองสาม C prime B หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ก็จะเป็น D prime แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อม โอเคแต่
นักเรียนจะต้องทำแบบเป็นอย่างนี้ ลากเส้นตรงลงมาตั้งฉาก ลากเส้นตรงลงมาตั้งฉาก ระยะทางเท่าไหร่ ก็ต้องตรงกันข้างบนข้างล่าง นี้นะ นี้นะ อ่ะ อันนี้ถ้าแบบหลักการจริงๆของทางคณิตศาสตร์นะ แต่ครูก็แบบ อยากให้นักเรียนง่าย ดูง่าย ดังนั้นก็ ไม่ต้อง ครูไม่ซีเรียสนะ เอาแค่นักเรียนทำได้ก็พอใจแล้ว ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่สี่ก็คือสะท้อนรูปสี่เหลี่ยม A B C D นะคะ โดยมีแกน y เป็นแกนสะท้อน ถ้าแกน y เป็นแกนสะท้อนมันก็จะแบ่งเป็นซ้ายกับขวา ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ตอนนี้รูปเราอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาสะท้อนมันก็ต้องสะท้อนพลิกไปฝั่งขวา A ก็หนึ่ง สอง อันนี้ก็หนึ่ง สอง ก็จะเป็น A prime
B หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าตึ๊ด ตึ๊ดอันนี้เอาใหม่ใหม่ B ลากมาถึง Y แกน Y ห้าพีนะคะ หนึ่ง สี่ห้า ก็จะเป็น B prime ต่อมา C C ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็จะเป็น C prime และสุดท้าย D หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ D prime แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมให้เรียบร้อยนะคะ โอเคทีนี้ก็สะท้อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ สะท้อนรูปรูปกี่เหลี่ยมสะท้อนจุดตามจำนวนเหลี่ยม สะท้อนเสร็จทุกจุดครบปั๊บลากเส้นเชื่อมก็จะกลายเป็นรูปที่สะท้อนเสร็จสมบูรณ์แบบเท่านั้นค่ะ โอเคนะคะ
มาทีนี้นะคะ หลังจากที่เราแบบเห็นการวาดการสะท้อนเสร็จนะคะ ครูก็จะสรุปให้สองข้อนะคะ สั้นๆก็คือ หนึ่ง ถ้าเราสะท้อนผ่านแกน x หรือพูดง่ายๆว่าถ้ามันมีแกน x เป็นแกนสะท้อนนะคะ ก็คือ เราจะมี ข้อสังเกตยังไง เราจะมีวิธีที่แบบไม่ต้องมานั่งนับช่องยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสังเกตจากแบบฝึกหัดที่เราทำมานั่นแหละ ในเมื่อมันมีการสะท้อนบนกับล่าง แสดงว่าบนกับล่างเนี่ย ในระบบพิกัดฉากบนกับล่างมันคือค่า y แสดงว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบน ก็คือเปลี่ยนแปลงจากค่า y เปลี่ยนแปลงจากค่า y ที่ เป็นบวกก็จะกลายเป็น ลบ เปลี่ยนแปลงจากค่า y ที่จากเดิมถ้าเขาเป็นบวกเขาจะกลายเป็นลบทันทีเมื่อ c เหมือนกันจุด C อยู่ ข้างบน ตอนแรกมันเป็นสาม ถ้าสะท้อนลงมาผ่านแกน x มันก็จะกลายเป็น จาก y เป็นสาม ก็จะกลายเป็น ลบสาม อ่ะ หรือจุด D นะคะ จุด D คือคู่อันดับ c ลบสาม ตอนนี้ค่า y เป็นลบสามใช่ไหม พอมันสะท้อนกลับขึ้นไปเนี่ย ค่า y มันจะกลายเป็น สาม เห็นไหมนะ ก็คือสรุปถ้าสะท้อนผ่านแกน x ค่า x เหมือนเดิม ค่า y เปลี่ยน อันนี้แหละที่แบบใช้ทำ
ข้อสอบแบบชิวๆทำข้อสอบแบบไม่ต้องมานั่งนับนะคะ ก็คือถ้าสะท้อนผ่านแกน x ค่า x เหมือนเดิมค่า y เปลี่ยน ดูได้จากรูปที่ครูทำสรุปให้นี้นะคะ
มาค่ะ และสุดท้ายนะคะ สะท้อนผ่านแกน y ข้อสรุปที่สองคือถ้ามันสะท้อนผ่านแกน y อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คือเราสังเกตได้จากถ้ามันสะท้อนผ่านแกน y สิ่งที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย ขวาไปซ้ายเนี่ยมันคือค่าของแกน x ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างค่าบนแกน x ทีนี้ก็เป็นยังไงก็มาดูตัวอย่างนะคะ เช่นจุด เอ่อ เอาจุด B แล้วกัน จุด B คู่อันดับคือ x เป็นหก y เป็นสี่ เราเกิดการสะท้อนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือไปอยู่ฝั่งจากฝั่งขวาไปอยู่ฝั่งซ้าย ซึ่งฝั่งซ้ายบนแกน x มันก็คือคู่อันดับที่ติดลบนะคะ ก็คือ x เป็นลบหก y เป็นสี่ หรืออาจจะเป็น c ตอนนี้ c คือคู่อันดับลบสี่ หนึ่ง ก็คือ c อยู่ฝั่งซ้ายของแกน x นะคะ พอมันสะท้อนมาปั๊บ มันก็จะกลายมาเป็น c จากลบสี่ก็จะกลายเป็น c สี่ แต่ว่า y ก็ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิม หรือจุด d d เป็นลบสามกับลบสอง d สะท้อนผ่านแกน y มาจากฝั่งซ้าย d มาอยู่ฝั่งขวาเป็น d prime ใช่ไหมคะ มันอยู่ที่ x เป็นสาม y เป็นลบสอง ก็คือ x เป็นสาม y เป็นลบสอง จะเห็นว่า x อะเปลี่ยน x จากลบเป็นบวก แต่ว่า y ยังเป็นลบสองเหมือนเดิมนะคะ e เหมือนกัน ตอนแรก e อยู่ฝั่งขวา e เป็นสี่ แล้วก็ลบสี่ พอ e สะท้อนข้ามแกน y ถ้า x จากสี่กลายเป็นลบสี่ ค่า y ลบสี่เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าข้อสรุปของเราคือ ถ้ามันสะท้อนผ่านแกน y ค่า y ย่อมเหมือนเดิม ค่า y เหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ค่า x เปลี่ยน
ถ้าทำข้อสอบแล้วนักเรียนแบบจำเทคนิคนี้ได้จำข้อสรุปนี้ได้ ผ่านเฉลยเพราะมันแบบมันก็แค่นี้เลยสะท้อนง่ายกว่าเรื่องขนานมากๆโอเคนะคะอยากให้จำแล้วก็นำไปใช้แล้วเดี๋ยวก็ทำฝึกหัดเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราพบกันสัปดาห์หน้ากับการสะท้อน vel.2 นะคะ ก็คือวันนี้ครูแค่ให้เรียนรู้จากการสะท้อนผ่านแกน x กับแกน y แต่มันยังมีเส้นสะท้อนที่เป็นเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนอื่น ๆ แล้วก็เส้นแนวทะแยงอีกนะที่ครูยังไม่ได้สอน ดังนั้นก็ไว้ต่อกันสัปดาห์หน้านะคะ ไว้เจอกันค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำการบ้านส่งครูนะคะ